CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับ อันนี้กุญแจหายหมดนะครับ ไม่มีสำรองเลย
มาทำให้ถึงที่นะครับ รอรับได้เลย
ต่อกุญแจที่หน้างานนะครับ
ก็เขียนโปรแกรมให้ที่รถนะครับ อันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ไม่ต้องถอดกล่องนะครับ ก็โปรแกรมผ่านตัวรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องออกมาผ่านะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปลอง test ตอนสตาร์ทนะครับ
จากที่ลงโปรแกรมนะครับ แล้วก็การต่อกุญแจที่หน้างาน ปิดกุญแจนะครับ ไฟกุญแจตัวนี้ต้องดับลงไปนะครับ ตัวนี้ครับ ต้องดับลง ปั๊มติ๊กทำงานนะครับ สตาร์ทได้เลย
ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับ กุญแจหาย ติดต่อช่างจี้ได้เลย ทำให้ถึงที่นะครับ
เคยนะครับ ลูกค้าประทับใจ รับกุญแจสำรองเพิ่มอีกดอกนะครับ กันหายนะครับ สนใจทำกุญแจนะครับ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสามสาม ทำให้ถึงที่รอรับได้เลยครับ ใครที่ทำกุญแจ ซี บี อาร์ หายนะครับ ติดต่อช่างจื้อ